สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่ที่งานสถาปนิก 58 กันนะครับผมตามที่แซมสัญญากับคุณผู้ชมไว้ว่าที่บูธ CONWOOD ยังคงมีผลิตภัณฑ์ดีๆเด็ดๆให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันนะครับตอนนี้พี่เอก็รอเราอยู่ข้างในบูธแล้วนะครับงั้นตามไปเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่เอครับผมนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเรายังอยู่กับพี่เอนะครับคุณธวัชชัยผิวครามนะครับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ CONWOOD นะครับวันนี้พี่เอต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราค้างกันไว้
ครับ ได้เลยครับคุณแซม
มีตัวไหนแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับวันนี้
ขออนุญาตแนะนำข้างหลังผมก่อนนะคุณแซม
ได้เลยครับพี่เอ
นะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งแบบผสมผสานครับ
อันนี้เลยนะ ครับ ครับผม
2ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์แรกก่อนครับคุณแซม อันนี้ครับเราเรียกว่าไม้ตกแต่งพื้นหน้า4 นิ้ว
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นไม้ตกแต่งพื้นอันนี้เนี่ยเวลาจะใช้งานเนี่ยจะต้องไปติดตั้งบนพื้นซีเมนต์เท่านั้น
พื้นซีเมนต์เท่านั้น
ครับ ในขณะเดียวกันนี่ครับ อีกอันนึงที่เป็นลักษณะเป็นลูกฟูก
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับคือไม้ลูกฟูกเลยนะครับ
ฮะ
มีความหนาครับคุณแซม1 นิ้วเท่ากัน มีความยาวแล้วกันครับคุณแซมเท่ากันนั่นคือยาว3
ครับผม เท่ากันด้วย
เมตร 5 เซนนะครับ
อ๋อ
วันนี้
ก็เอามาติดตั้งด้วยกันได้
เพราะฉะนั้นแบบนี้ครับคุณแซม
อืม ครับผม
เนื่องจากปัจจุบันก่อนนะครับไม้ลูกฟูกของเราเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับงานบริเวณที่เป็นภายนอก
ครับ อือฮึ
บริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าหรือผู้ที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เวลาไปเล่นน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาเนี่ยตัวเปียก เพราะฉะนั้นเวลาเดินบนไม้ของเราเนี่ย บางครั้งถ้าเป็นเด็กน้อยๆครับคุณแซมห้ามไม่ได้เลย
ลื่น วิ่งลื่นล้มน่ะ
วิ่งวิ่งอ่ะต้องขึ้นมาปุ๊บวิ่งเลย
ครับผม ฮะ
ขออนุญาตเอาประสบการณ์ตัวเองมาบอก
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง
ครับ
ขึ้นจากสระปุ๊บนี่วิ่งทันทีเลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรื่องของความปลอดภัย เราถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าก่อนใช้ตัวนี้ครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะมากขึ้น
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าลูกฟูกเนี่ยมีลักษณะที่เป็นร่อง
ครับผมใช่ใช่อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการใช้งานต่างๆเนี่ยหรือเวลาวิ่งหรือเวลาเดินเนี่ยยังได้สัมผัสอยู่
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งแนวความคิดเอามาติดบนผนังเลย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณแซมถอย
ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันเลยติดได้ทั้งโครงคร่าวติดได้ทั้งบนผนังซีเมนต์ได้ทั้งหมดเลยครับคุณแซมเพราะฉะนั้นถ้าคุณแซมถอยออกมานิดนึง
อ๋อ อือฮึ
จะเห็นได้เลยครับว่ามันมีมิติ
ใช
พ่อเรามองไกลๆแบบนี้ท่านผู้ชมอยากจะสัมผัส
อ่าฮะ มันเหมือนแบบเดินไปทางนู้นก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งเดินมาทางนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเออ
อีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่งใช่ครับคุณแซมเพราะฉะนั้นครับถ้าวันนี้ครับถ้ากล้องแบบถอยออกไปไกลๆจะเห็นเลยสองสีสองมิติ
อ่าฮะ
ด้านหนึ่งจะเป็นสีเข้มด้านหนึ่งจะเป็นสีอ่อน
ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นนะ
ทั้งที่ทาสีเท่ากันคือทาสองเที่ยว
อ้าวอันนี้คือสีเดียวกัน
เป็นสีเดียวกันครับคุณแซมทั้งสองผนังนี่เลยนะเป็นสีเดียวกัน
อ๋อ ครับผม แซมคิดว่ามันคนละสีเพราะว่าด้วยมิติภาพมันอาจจะหลอกตาเราหรือเปล่า
ใช่ครับคุณแซมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยู่เพียงแค่ขออนุญาตใช้คำว่าผนังน้อยๆแล้วกัน
เออ อ่าฮะ
ยังสวยขนาดนี้เลยแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่ผนังบ้าน
ใช่ ครับผม
3 เมตรคูณ3 เมตร โหสวยไม่เบานะคุณแซม
นะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ผู้ที่เข้าชมงานถ้าอยากได้ผนังสวยๆซึ่งไม้พื้นตอนนี้ CONWOOD อยู่บนผนังก็ได้ด้วย
ก็ได้นะครับ
อืมน่าสนใจ
ได้ทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับแนวไอเดียของท่านลูกค้า
ครับผม อ่าฮะ
นะครับ
ครับผม
ขออนุญาตไปดูอีกนิดนึงเนาะ
ได้ครับพี่อ่ะพี่เอพาไปเลยครับผม
นะ ครับนี่ครับคุณแซม
มีตัวไหนนำเสนออีกครับพี่
เมื่อกี้นี้ไปอยู่บนผนัง
ผนังใช่ครับผม
นะครับวันนี้ขออนุญาตลงไปอยู่ในตำแหน่งพื้น
อ้าวอันนี้ด้วย
นะครับนี่ครับคุณแซมเพราะฉะนั้นใช่ครับคุณแซมที่ผมบอกไปว่าเรื่องของการติดตั้งเนี่ยครับ
อันนี้ด้วย ครับผม
ไม้ผนังลูกฟูกตัวนี้ครับคุณแซม
ครับ
เวลาไปใช้งานบริเวณสระว่ายน้ำนี่ จะไม่ลื่นละ
อ่าเออใช่มันรู้สึกได้
รู้สึกได้
อือฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเอาอะไรมาขีดได้ไหมขีดก็ได้ก็จะเป็นเสียง
เป็นเสียงแต่ไม่มีรอยตามมาใช่
นะครับเป็นเสียง แต่ไม่มีรอยใช่ครับคุณแซมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
เวลานำไปใช้
ครับผม
ใช้ได้ทั้งภายในก็ได้บางคนบอกว่าขอตรงบริเวณที่เป็น terrace ได้ไหมเป็นระเบียงได้ไหม
ได้ไหม
ก็สามารถใช้งานได้
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
นะครับบริเวณสระว่ายน้ำล่ะ
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ
บางคนบอกว่า เนื่องจากไปใช้เป็นบันไดได้ไหม ขอติดบันไดกว้าง4 นิ้วและด้านหลังใช้ไม้หน้า8ได้ไหม
ได้ไหม
ก็สามารถใช้งานได้
ก็ได้ด้วย
ก็ได้ด้วย
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับแนวความคิดของลูกค้าเพราะฉะนั้น แบบนี้ครับคุณแซม
ครับผม
เวลานำไม้ CONWOOD ไปใช้เนี่ยได้หลากหลายพูดกันตามตรงว่าสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้เยอะแยะมากมาย
อือฮึ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
CONWOOD เนี่ยสามารถตอบโจทย์กับทุกไอเดียในการตกแต่ง
ใช่ครับคุณแซม
ในทุกสไตล์ที่แจมเห็นมาเนี่ยก็คือมีทั้ง
ใช่ครับคุณแซม
modern มีทั้ง loft ทุกอย่างคือได้หมดเลยไม้
ได้หมดเลย
CONWOOD ตอบโจทย์มากจริงๆนะครับผมครับพี่เอแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับในวันนี้
ได้หมดเลยครับคุณแซม ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของผนังแล้วกันนะครับคุณแซม
ผนังได้พี่
ไปงั้นเชิญทางด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับคุณแซม
ไปเลยนะโอเคครับผม ด้านนี้นะครับ
นี่ นะครับเพราะฉะนั้น ผนังด้านนี้ครับคุณแซมเราเรียกว่าไม้ผนังบางใบรุ่น G Series
G Series
ใช่ครับคุณแซมมี
ทั้งหมดเลยคือ G Series
เนี่ยครับทั้งหมดเลย
อ๋อครับผม
มีด้วยกัน3รูปแบบครับไม้
ครับ
G G0
G0
G1
ครับผม
G2
อ่า
ความแตกต่างครับคุณแซม
นั่นสิกำลังจะถามเลยว่ามันแตกต่างอะไรยังลาย
G0 ครับเป็นไม้หน้า8 นะครับไม่มีร่อง
ครับผม ครับ
นะครับร่องคืออยู่ตรงนี้ครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูว่าอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นไม้หน้า8นะครับหน้ากว้างด้านนี้ครับ20
อือฮึ
เซนนะครับแต่ถ้าเป็น
ครับผม
G1 ล่ะร่องก็อยู่ตรงนี้ครับนี่คือ1แผ่น นะครับก็จะมีร่องตรงกลางเพิ่มขึ้น
ครับผม
เราเรียกว่า G1
G1
นะครับ
ร่องเดียว
ใช่ครับ
โอเค
ขออนุญาตมาดูด้านนี้นิดนึงขออนุญาตมาดูด้านนี้นิดนึงนะครับเมื่อกี้ G1 ก็คือมีร่องเดียวนะครับถ้าเป็น
ครับผม
G2 ล่ะนี่ ขออนุญาต G2 ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับเป็น 2
อือฮึ อ๋อ
G ครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่อาเซียนแล้วเนาะ G ย่อมาจากคำว่า groove ครับท่านผู้ชม
กรูฟ
G1 ก็คือ groove 1ครั้ง G2 แบบนี้ก็คือ groove 2ครั้งก็เกิดมีลายเส้น2เส้นนะครับ
อืม
ย้อนกลับมาดูเรื่องของวิธีการ
ในการติดตั้ง
ท่านผู้ชมถามว่า
นะครับ
ไม้ G เนี่ยเป็นไม้ผนังนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเวลาเป็นไม้ผนังเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ทั้ง2รูปทรงนะครับรูปทรงแรกหรือเรียกว่าแบบแรกกันละกันนะครับแบบแรกครับคือติดตั้งบนโครงระยะห่างของโครงไม่เกิน60 เซนโครงไม้โครงเหล็กโครงซีไลน์ใช้ได้หมดเลย แบบที่2ครับเป็นงานผนังนะครับก่ออิฐฉาบปูน ก่อด้วยอิฐแดง
ครับผม
อิฐมอญหรืออิฐมวลเบาใช้ได้หมดใช้วิธีการยึดโดยการใช้ฮุกสำเร็จรูปเบอร์7 นะครับแล้วก็ทำการติดตั้ง
ได้หมด ครับผม อือฮึ
นะครับวันนี้ครับ เวลาติดตั้งแล้วเนี่ยเราทำการย้อมสีให้เหมือนไม้ยิ่งขึ้นนั่นคือในเรื่องของ เราใช้ สีโปร่งแสงนั่นเอง
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตดูว่า G0 เนี่ยจะให้ความสว่างมากนะครับแล้วก็
ฮะ
G1 เหมือนไม้มากที่สุดเลย G2 ครับที่อยู่ด้านริมเมื่อกี้นี้ที่เราไปดูเนี่ยสีค่อนข้างเข้มครับคุณแซม
ครับผม อือฮึ
ก็จะคนชอบลักษณะคือสีโอ๊ก
ให้อารมณ์แตกต่างกันอือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถามเลยว่า ทั้งหมด3รูปทรงเนี่ย
ครับ
G0 G1 G2 สามารถปนกันได้ไหม ท่านผู้
ได้ไหม
ชมเริ่มคิดแล้วเอ๊ะเอา G0 บวก G1 บวก G2 ได้ไหมขออนุญาตย้ายไปดูอีกข้างหนึ่งได้ไหมคุณแซม
มีให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย
ผมเตรียมพร้อมไว้แล้ว
คุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเอา G Series มารวมกันแล้วจะเป็นในลักษณะไหนช่วงหน้าครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังอยู่ในงานสถาปนิก 58 กันอยู่นะครับผมแล้วก็ที่แซมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือบูธ CONWOOD นะครับตามที่พี่เอครับสัญญาไว้ว่าจะพาเรามาดู G Series ที่เอามารวมตัวกันว่าเรียงตัวกันจะสวยขนาดไหนนะครับผมอ่ะพี่เอครับผมเชิญเลยครับ
เมื่อกี้นี้
ครับผม
ที่ท่านผู้ชมที่คุณแซมถามผมว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจะเอาไป mix กัน
G Series
G Series ไม่ว่าจะเป็น G0
ศูนย์ครับ
ไม่ว่าจะเป็น G1 ไม่ว่าจะเป็น G2
ครับผม ครับ
สามารถติดตั้งแบบผสมผสานกันได้ไหม
อือฮึ
ได้เลยครับคุณแซม
อันนี้เลยนะ
ใช่ครับคุณแซมด้านนี้ครับอันนี้เราเรียกว่า G0 นะครับอันนี้เราเรียกว่า
ครับผม
G1 นะครับแล้วแผ่นถัดไปครับเป็น
อ๋อ
G0 เป็น G2
มันดูเหมือนไล่ step กันไปเรื่อย
ไล่ step เลยครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์นี้ครับเวลานำไปใช้เนี่ยในพื้นที่แคบๆเนี่ยก็จะทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นจะมีเส้นนำสายตา
ๆครับผม
ทำให้ผนังด้านนั้นยาวขึ้น
อือฮึ
หรือสูงขึ้น
ครับผม
ขึ้นอยู่กับแนววิธีการติดตั้ง
ติดตั้ง
ใช่ครับคุณแซม
นะครับได้ทุกแนวผสมกันก็ได้ผสมกันก็สวยดี
ใช่ครับ ใช่ครับคุณแซมแล้วก็ผ่านกระบวนการทำสีบางท่านบอกว่าขอชอบเป็นลักษณะสีโทนเดียวเลยได้ไหม
อ่า อือฮึ
ก็เราเรียกว่าสีน้ำชนิดทึบแสงก็สามารถทาได้
ครับผม หาได้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนขั้นตอนในการทาครับคุณแซม
นะครับ
รองพื้น1เที่ยวแล้วตัวสี2เที่ยวก็จบแล้ว
ก็จบแล้ว
นะครับส่วนด้านนี้ครับเป็นสีย้อมไม้
แล้ว ครับผม ครับผม
นะครับเป็นสีน้ำชนิดโปร่งแสง
อืม
คุณแซมครับ มีอีกหนึ่งผนัง
มีอีกหนึ่งผนังด้วย
อยากนำเสนอจัง
บูธนี้เขาเด็ดดวงจริงๆนะครับคุณผู้ชมพาไปเลยครับพี่เออยากเห็นแล้วครับ
ขออนุญา ตดูด้านนี้ครับคุณแซม
อ่ะไปเลยครับผม
ด้านนี้ครับคุณแซม นี่
ไหนครับผม นี่เลยใช่ไหมครับ
ด้านนี้เลยครับคุณแซม อีกหนึ่งผนังครับคุณแซม
ตัวนี้นะครับพี่นะ
ครับ ด้านนี้ครับ บางท่านถามว่าเอ๊ะด้านนี้ เอาไปใช้งานในส่วนไหนได้บ้าง
ครับผม
ใช้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นผนังก็ได้หรือจะนำไปตกแต่งเป็นแนวฝ้า หรือเรารู้จักกันก็คือว่าฝ้าชายคา
อือฮึ
ก็สามารถทำได้
ได้มาด้วยเหมือนกัน
นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า ไม้ ตัวนี้ครับคุณแซม
ครับผม
ไม้ตกแต่งผนังรุ่นเซาะล่อง
รุ่นเสาะร่อง
ใช่ครับเพราะ
เนี่ยคือเสาะร่องมาให้แล้วล่ะ
ใช่ครับคุณแซมเพราะฉะนั้นหน้ากว้างครับแผ่นหนึ่งเนี่ยหน้ากว้าง30
อ๋อ
เซน
30 เซนนะครับ
นะครับยาวไปทางด้านนี้ครับคุณแซม
อือหือ
เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งทีเดียวแผ่นเดียวครับก็จะได้หลายแผ่น
ครับผม อือฮึ
สะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับผม
แล้วก็ทำงานด้วยรวดเร็ว
อืม
นะครับคุณแซมเพราะฉะนั้น ด้านนี้ครับคุณแซม
ครับผม อันนี้ที่เราเคยเห็นกันตามบ้านก็คือที่เป็นฝ้าก็ได้ด้วยเหมือนกันความหนามาได้เหรอพี่เอความหนามันไม่หนักใช่ไหม
นี่ ก็ได้เหมือนกัน ความหนาอยู่ที่11มิลเท่ากันครับคุณแซม
11มิลอ๋อ
เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของตัวนี้ครับคุณแซม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ครับผม
ซึ่งต่างกับไม้ G
ครับ
ไม้ G ซีรีส์หรือว่าไม้ตกแต่งผนังที่มันเป็นเซาะล่องยู
อ่า
แต่อันนี้ครับเป็นเซาะล่อง V
เสาะล่องวี
ชื่อก็คือ V Group นั่นเอง
อ๋อถ้าคุณผู้ชมมาสัมผัสที่งานสถาปนิก58จะเห็นได้ว่าเซาะร่องวีคือการเหมือนเป็นตัววีอ่ะแล้วเซาะร่องไป
ครับ ใช่ครับเป็นร่องตัว V เพราะฉะนั้น
อ๋อครับผม
ขนาดแผ่นก่อนคุณแซม หน้ากว้างด้านนี้ครับคุณแซมประมาณนี้
ครับผม
นะครับ30 เซน
ฮะ
นะครับยาวไปทางด้านนี้ครับคุณแซมยาว3 เมตรกับ5
อืม
เซน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาการไปใช้งานเนี่ยติดแผ่นเดียวครับคุณแซมเหมือนได้1 ตารางเมตร
ก็คือคุ้มค่าน่ะ
1 ตารางเมตรทำงานได้เร็วมาก
เออ
ติดปุ๊บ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 พับเดียวก็จบแล้ว
เสร็จละ อืม
อีกหนึ่งผนังอยู่ด้านหลังคุณแซมนะ
ตั้งสนุกด้วย มีอีก
มีอีกเพราะฉะนั้น
ยังมีอีก
เป็นผลงานของนักศึกษาครับคุณแซมสีแดงๆด้านนี้ครับ
ครับผม อ๋ออันนี้เลยนะครับผมอ่า
ขออนุญาตมาเชิญชมเลยนะครับ
อ่าครับผมเชิญชมครับ
อันนี้ครับสื่อให้เห็นได้ว่าผนังเนี่ยจากไม้ของเราครับบางท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะมันแข็งไหม
ครับ
เวลาติดตั้งในลักษณะที่มีดีไซน์โค้งไปโค้งมาแบบนี้ได้ไหม
สามารถไหม
นี่ครับตอบโจทย์ได้อย่างดี
อือฮึ
นะครับซึ่งมิติด้านนี้ก็จะ
ครับ
slope ไปด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็จะ slope ไปด้านนี้
อือฮึ
สับไปสับมาครับถ้า
ครับผม
เราถอยไปมองไกลๆเหมือนกับผนังด้านนี้มีการพลิ้วไหว
อ่าฮะ มันดูมีมิติมีเงา
มันมีการพลิ้วไหวมันมีการได้อารมณ์นะ
นูนออกมา
ครับ
นะครับเนี่ยครับจากซ้ายไปขวา นะครับด้วยตัวแสงด้วยยิ่งทำให้เห็นชัดขึ้นว่ามันมีมิติขึ้นมา
ครับ ใช่ครับคุณแซม เพราะฉะนั้นเวลาเลือกการติดตั้งในลักษณะแบบนี้ครับโดยปกติเนี่ยลูกค้าหรือสถาปนิกเนี่ยเขาจะเลือกติดตั้งเป็นบางมุม
ครับ ครับ บางมุมเท่านั้น
เพื่อให้ได้อารมณ์
อือฮึ
เขาจะไม่ติดตั้งแบบยาวทั้งผืนไม่ใช่
อ๋อ
เลือกเฉพาะจุด
ครับผม
ไฮไลท์ตัวนี้เลยนะครับคุณแซม
ไฮไลท์ สวยๆงดงามครับผม
มีอีกหนึ่งผนัง
ยังมีอีกพี่ที่นี่ทำกี่ผนัง
แต่ตอนนี้รู้สึกเจ็บคอแล้วคุณแซม
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เอพักช่วงหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมผนังที่พี่เอบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับผมอีกสักครู่เดียวครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ทั้งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ INSEE Smart Tips กันนะครับคุณผู้ชมครับ เรายังอยู่ในงานสถาปนิก 58 ครับผม จากต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับที่พี่เอแนะนำผนังมา
ครับคุณแซม ครับ
อีกผนังหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันสำหรับงานนี้
ครับนั่นก็คือในเรื่องของการนำสายตาด้วยเส้น
ครับผม
อันนี้ครับคุณแซมเราเรียกว่าเป็นไม้ CONWOOD หน้า1 นิ้วเพราะฉะนั้น
ครับผม
คลิปที่แล้วหรือเบรกที่แล้ว
ครับผม
เราสามารถที่เอาไปประยุกต์ได้
ใช่แซมจำได้ว่ารู้สึกว่าเป็นบันได
ทำเป็นบันไดใช่ไหม เพราะฉะนั้นบันไดครับคุณแซมจะได้แค่แนวตาเราติดตั้งตามแนวยาว
ครับผม ใช่ครับ
จะทำให้บันไดเนี่ยมีลักษณะคือยาวมากขึ้น
ยาวมากขึ้นแนวนอน
นะครับแต่ในขณะเดียวกันครับคุณแซม
ครับ
ผมย้ายจากบันไดเอามาติดบนผนังเลย
ได้ด้วยเหมือนกันนะพี่นะ
เพราะฉะนั้นครับแบบนี้ครับคุณแซม
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าในการติดตั้งเนี่ยผนังหนึ่งผนังของลูกค้าเนี่ย
ครับ
บางทีถ้าเกิดว่าติดในลักษณะแบบเรียงขึ้นไปทั้งหมดหรือติดตามแนวยาวอย่างเงี้ย
ก็ดูธรรมดา
ก็ธรรมดาวันนี้ครับขออนุญาตแบ่งครึ่งผนังใน45 องศา
ครับผม อ่าฮะ
ด้านนี้ครับติดในแนวแบบนี้ส่วนด้านนี้ติดในแนวทะแยง
อือฮึ
จะทำให้ผนังนั้นมีความรู้สึกว่าสนุกมากยิ่งขึ้น
ครับ
มีเส้นสายที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับคุณแซมเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราติดแบบธรรมดาหรือเราเรียกว่าติดแนวตั้งหรือติดแนวนอนธรรมดาแบบนี้
อือฮึ
สิ่งที่ได้สักพักหนึ่งมันก็จะเบื่อ
ครับผม
อารมณ์ของบ้านแต่ถ้าวันนี้เราติดในแนวแบบทะแยงไปทะแยงทะแยงไปทางนี้ทะแยงมาทางด้านนี้ก็จะทำให้ผนังนั้นมีความรู้สึกว่าสดชื่น
อ่าฮะ สดชื่นดูสนุกสนานมากขึ้น
ดูมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับคุณแซม
ครับผมอย่างในผนังเนี้ยก็คือทั้ง3ทะแยงเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ดูสนุกสนาน
มีมิติ
ดูมีมิติ
ครับคุณแซม
นี่ขนาดเอามาอยู่ด้วยกันทั้ง3
ใช่ครับ
ผนังเลยนะฮะ
ครับอันนี้แบบสั้นๆนะก็ยังสวยงามเลยนะครับ
ก็ยังดูสวยงาม คิดว่าถ้ายาวต่อไปมันก็น่าจะ
คุณแซม
ดูใหญ่โต
ผมมีไฮไลท์
มีไฮไลท์ตลอดเลยนะครับบูธ
ผนังสุดท้าย
คอนวูดนี้ผนังสุดท้าย
ละ
อันนี้ต้องไฮไลท์สุดๆเด็ดจริง
ผนัง
นะฮะ
ผมขออนุญาต เรียกผนังนี้ว่า
ว่า
ถังไม้โอ๊กแล้วกัน
ถังไม้โอ๊กคุณผู้ชมอยากเห็นไหมครับว่าไม้ CONWOOD เนี่ย
ครับ
ผนังไม้ ผนังถังไม้โอ๊กจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ
เชิญได้แล้วนี่ครับด้านนี้ครับคุณแซม ด้านนี้ครับ
อันนี้เลยนะพี่ เฮ้ยมันไม่ได้เป็นผนังตรงธรรมดา
สวย โดดเด่น ครับ
โค้งได้เหรอ
เราสามารถดัดโค้งได้ครับคุณแซม
จริงจัง
ใช่ครับ สวยงาม
อ๋อครับผมอันนี้ไม้อะไรครับพี่
ครับ อันนี้ครับชื่อผลิตภัณฑ์ก่อนครับคุณแซม
ครับผม
ชื่อ ไม้ฝา
ไม้ฝา
ไม้ฝาครับคุณแซม
ไม้ฝาคอนวูด
ขนาดด้านนี้ครับเป็นขนาดหน้า6นิ้ว
ครับผม
มีความหนาที่8มิลครับคุณแซม
ครับผม
ยาวไปทางด้านนี้คือยาว3เมตรกับ5เซน
3 เมตรกับ5 เซนนะ
ใช่ครับคุณแซมคราวนี้ บางท่านถาม
ครับผม
ไม้ CONWOOD เนี่ยสามารถดัดโค้งได้ไหม
อ่า
คำตอบอยู่บนนี้
เออ
คือทำได้
Amazing นะที่มาเห็นนะครับคุณผู้ชมว่ามันดัดได้จริงๆ
ใช่ครับคุณแซม ครับคราวนี้
แล้วเราไม่ได้ดัดแบบเป็นเรียบๆธรรมดามีเล่น
มี step ด้วย
ลูกเล่น ครับผม
นะครับในขณะเดียวกันครับวันนี้ขออนุญาตอย่างนี้ ด้านนี้
ครับผม
เวลาในการยึดเวลาในการติดตั้งครับคุณแซมก็สามารถที่จะทำได้ง่ายมาก
ครับผม ครับพี่เอ
ถ้าเป็นในเรื่องของก่ออิฐเป็นฉาบปูนนะครับณปัจจุบันตอนนี้เวลาก่อเนี่ยคำถามเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
อิฐมอนได้ไหม
ฮะ
อิฐมวลเบาได้ไหม
ครับผม
อิฐทนไฟได้ไหม
อือฮึ
หลากหลาย วัสดุแบบนี้ขึ้นรูปออกเสร็จเรียบร้อยแล้วและเราก็นำไม้ CONWOOD เนี่ยครับมาทำการตกแต่ง
ได้ด้วยเหมือนกัน
เหมือนถังไม้โอ๊คครับขนาดใหญ่วันนี้เราจำลองในการติดตั้งนี่
อ่าฮะ
นะครับเราติดให้กระเดิด
อือฮึ
สับที่บ้านเรียกว่ากระเดิด
ได้ผมก็เรียกเหมือนกัน
ได้กระเดิดกระเดิดเหมือนกัน
เราอายุใกล้กัน
อะไรใกล้ เพราะฉะนั้นเวลาติดผ่านไปผ่านมาครับติด
<laughs> ฮะ
เราเรียกว่ากระเดิดไปกระเดิดมา
ครับผม
จะได้อารมณ์ อีกหนึ่งมิติแสงเงาที่เกิดขึ้น
ครับ ใช่
นะครับดูแล้ว
คุณผู้ชมก็จะเห็นเหมือนกับที่จำเห็นนะฮะมันก็จะมีแบบมิติมากขึ้นคือด้วยตัวไม้น่ะมีลายสร้างมิติอยู่แล้วแต่พอเจอแสงนู่นนี่นั่นปุ๊บเป็นยังไงล่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออก็เป็นลูกเล่นที่แบบน่าสนใจ
จะทำให้มีความรู้สึกว่าผนังนี้มีการเคลื่อนไหว
ครับผม
ติดเสร็จแล้วหรือยังนะ
เออ
ได้หลากหลายครับคุณแซมเพราะฉะนั้นอันนี้เวลาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ
เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายเราเรียกว่าวิธีการทำสี
ทำสี
ใช่ครับส่วนวันนี้ครับเราเลือกสีเราเรียกว่าสีย้อมไม้ชนิดโปร่งแสง
ฮะ โปร่งแสง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะสวยงาม
ครับ
อีกหนึ่งผนังซึ่งสามารถที่จะไปต่อยอดแนวความคิดของสถาปนิกหรือท่านเจ้าของบ้านก็ได้
ครับผม
บางท่านบอกว่าผนังเดิมๆติดแล้วก็จำเจอย่างนั้นอย่างนั้น
ฮะ
อีกหนึ่งแนวความคิดท่านสามารถที่จะยกผนังนี้ไปไว้ที่บ้านของท่านก็ได้
อือฮึพี่เอถ้าอยากได้ผนังสวยๆแบบเนี้ยทำยังไงได้บ้างพี่
ไม่ยากเลยครับคุณแซม
ครับผม
วันนี้ครับเรามีบริการหรือว่าเราเรียกว่าช่องทางแล้วกัน
ช่องทาง
ช่องทางในการติดต่อมีเยอะแยะมากมาย
ครับผม
วันนี้สะดวกที่สุดครับ
นั่นก็คือ
1732แล้วกด 4ใช่ครับเรามี call center
1732กด4 ย้ำ ครับผม
มีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามได้อีกเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ
นะครับพร้อมสำหรับท่านผู้ชม
ครับผม
บางท่านผู้ชมบอกว่า จบรายการปุ๊บเดี๋ยวโทรไปได้เลย
อ่าฮะ
มีเจ้าหน้าที่บริการเต็มที่ครับ
ทันทีนะครับตลอดครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าอยากได้ข้อมูลข่าวสารนะครับ จากผลิตภัณฑ์ไม้ CONWOOD นะครับอย่าลืมครับ1732กด4ในวันนี้นะครับแซมและพี่เอต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆที่พาชมรอบบูธคอนวูดสวยงามมากๆเราได้ไอเดียเยอะแยะมากมายแซมว่าท่านที่เป็นสถาปนิกเองก็ดี
ครับผม ยินดี ยินดีเลยครับคุณแซม ครับผม ครับ
นักออกแบบต่างๆเองก็ดีจะต้องได้อะไรจากไม้
ครับ
CONWOOD ไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณพี่เอธวัชชัยผิวครามนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับคุณแซม
ขอบคุณมากครับพี่ นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับแซมนะครับในรายการ INSEE Smart Tips นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ